อุ้ยแกดูนี่สิเว็บไซต์เนี้ยรองเท้าโคตรสวยเนาะ
ไหนไหนไหน
เนี่ย
รองเท้าแฟชั่นเหรอ
ใช่ใช่
สวยเนาะ
ใช่สวยมาก
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่แคทเองค่ะ ใช่ค่ะ บริการจัดหาทุกสี ทุกไซส์ ทุกยี่ห้อค่ะ พี่แคทจัดหาให้ได้หมดเลยค่ะ ค่ะ Messenger ทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวพี่แคทติดต่อกลับ พอดีตอนนี้พี่อยู่ในกองถ่ายละครนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลูกค้าที่รัก
อุ้ยเลิศเนาะหรือฉันจะสั่งกับพี่แคทดี
พี่แคทคะ
ใช่ค่ะ
พี่แคทรับจัดหารองเท้าด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ อยากได้ไซส์อะไรคะ
ไซส์39ค่ะ
สีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
ยี่ห้ออะไรคะ
Converse ค่ะ
โอ้ยพี่แคทจัดหาได้ทุกอย่างเลยค่ะ
กูสบายใจเลยอะเลพี่แคทหาได้จริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนั้นน่ะ หนูลืมรองเท้าไว้อะค่ะที่ airport ที่ประเทศเกาหลีพี่หาได้ใช่ไหมคะ airport ประเทศเกาหลีอะค่ะพี่หาให้ได้ใช่ไหมคะพี่แคทหาได้จริงๆใช่ไหมคะ งั้นหนูฝากเป็นกระเป๋าด้วยนะคะเพราะว่าวันนั้นอะหนูลืมทั้งรองเท้าทั้งกระเป๋าหมดเลย
อุ้ย แบบนี้ก็ดีสิคะหายหนูบ้างสิเมื่อวานเนี้ยแม่หนูทิ้งตะกร้าหมากเอาไว้ที่ตลาดตลิ่งชันแน่หาให้หนูด้วยนะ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 
นะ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 พี่แคท นะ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 พี่แคท
กูจัดหาของซื้อนะ กูไม่ได้จัดหาของหาย นี่เช็คประสาทหน่อยแล้วมั้ง
หุยเลิศอะอาชีพเนี้ย รวยแน่เลย
เป็นไงบ้างซิงเกิลใหม่ของแกน่ะ
เออก็ดีนะดูดิดูดิลง YouTube ไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงอะคน follow ตั้ง100,000เลยนะเว้ย
อุ้ยดีจังเลยอยากร้องเพลงเป็นบ้างจัง
ไหนไหนขอดูหน่อย โห พี่ลินดาเก่งมากเลยอะคนดูเยอะแยะเลยค่ะ
อ้าว ได้ยินแววแวว ใครเหรอ ทำซิงเกิลใหม่ ตกใจอะไรไม่ใช่ผี
ก็พี่ลินดาไง
ทำซิงเกิลใหม่เหรอ
ใช่
จริงอ่ะ
เพิ่งทำไปไม่นานมานี้เอง
เพลง ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
พร้อมอภัยค่ะ
พร้อมอภัยอุ้ยชื่อเหมือนลูกทุ่งเลยอะลูกทุ่งใช่ไหม
ไม่ใช่แนวอินดี้
แนวอินดี้ มีคนดูเยอะเลยเหรอ
เยอะสิดูดิ
เขากดผิดหรือเปล่า
ไม่เขาตั้งใจกด
โอ้ยปกติเพลงพวกเนี้ยมันสู้ลูกทุ่งไม่ได้หรอก ลูกทุ่งอ่ะมันจะมีคนดูเยอะนะ อินดี้เหรอ
อินดี้สิ
คนดูเยอะเหรอ
เยอะสิ
ถึง200ไหมอ่ะ
โอ้แสน
ตาไม่ค่อยดีตาไม่ค่อยดี
แสนแสนแล้วแสนแล้ว
เป็นแสนเลยเหรอ
ใช่
เอาลองร้องให้ฟังหน่อยสิอ่ะ ไอ้บุ๊กเดี๋ยวช่วยฟังหน่อยนะเนาะเอาเราคอลูกทุ่งใช่ไหม ใช่จริงเออเราลูกทุ่งลองร้องลองร้อง
ครั้งที่เท่าไรก็ไม่อยากจะจำ
เดี๋ยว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  เพลงน่ะมันสามารถที่จะร้องให้มันผสมผสานกลมกลืน เพราะโลกใบนี้มันเป็นโลกที่เสรีอิสระสำหรับเพลง ไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็ตาม ลูกทุ่งมาที่หนึ่งจริงไหมจริงไหม ขออีกทีขออีกทีเดี๋ยวพี่ช่วยพี่ช่วยพี่ entertain ให้
ถ้าเธอหยุดฉันก็พร้อมที่ยอมให้อภัย ครั้งที่เท่าไรก็ไม่อยากจะจำ
จำจำจำจ
เหตุการณ์ซ้ำๆเมื่อเธอนอกใจ
ำนอกใจ
ไม่มีประโยชน์ไม่ต้องอธิบาย
อธิบายทำไม
รู้อยู่แก่ใจ ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
โธ่คบกันขนาดนี้
ขนาดไหน
ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลเธอ
นี่เดี๋ยวไม่ต้องร้องต่อ เชื่อพี่ เพลงเนี้ยเปลี่ยนเป็นลูกทุ่งเลย แล้วอภัยให้เรียม
แค่คบกับเขาได้ไหม
เรียมไม่กลับมา นะ
อย่าทำแบบนี้
ไม่มีคนทำ
เล ย
พ่อแม่ชลา นี่หน้าตาดำดำ แน่เพลงมันต้องเป็นอย่างนี้อ่ะบุ๊กไปไหนแล้วล่ะ เอ้า เฮ้ย ลินดา วิกกี้ เอ้าไปหมดเลย เอ้า ไอ้บุ๊กก็ไป อยู่ที่ไหน เราเสียงดีเหมือนกันน่าทำซิงเกิลบุ๊กบุ๊กบุ๊ก มานี่ลูก มานี่ มานี่ กลัวอะไรแล้วโอ้โห ฉายา บุ๊กไม่ทองเหลือง กลัวอะไรลูก ครูร้องดีไหมร้องดีไหม ไม่ต้องพูด ครูรู้อะไรอยู่ในใจใช่ไหม เป็นเด็กดีมากเลย อะไรก็อยู่ในใจไว้ ดีก็บอกว่าดี ไม่ดีก็อยู่ในใจใช่ไหม
รู้ไหมว่าฉันชอบร้องเพลงสากลมาก
แต่ฉันชอบเพลงลูกทุ่งนะเว้ย
ใช่ ลูกทุ่งอ่ะเป็นอมตะ
จริงเหรอพี่แคท แต่ว่าหนูอะไปแนวสตริงแล้วก็สากลนะ ใช่ไหมเจน
ใช่ พวกเราร้องเพลงสตริงและสากลได้เลย
เนาะ
ทุ่งอ่ะไม่มีวันตาย
แน่นะพี่แคทว่าลูกทุ่งจะไม่มีวันตาย
ลูกทุ่งไม่มีวันตายแน่นอนจ้า
พี่แคทคะ รู้จักสายันสัญญาไหมคะ
รู้จักสิเพลงเขาดังมากเลยนะ
แล้วรู้จักพุ่มพวงดวงจันทร์ไหมคะ
พุ่มพวงดวงจันทร์หูยพี่ร้องเพลงเขาได้ทุกเพลงเลยล่ะ
แล้วรู้จักยอดรักสลักใจไหมคะ
โอ้ยขานี้ก็ดังมากแฟนคลับเยอะ
แล้วตอนนี้เขายังดังอยู่ไหมคะ
ดังสิดังเป็นอมตะเลยล่ะ
แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนคะ
เขาก็อยู่ เออ ก็ตายหมดแล้วล่ะ
อ้าว แล้วไหนพี่แคทบอกว่า ลูกทุ่งไม่มีวันตายไงคะ
ก็ลูกทุ่งอะไม่มีวันตายเพลงเขายังอยู่แต่ ตัวเขาตายแล้ว
ปาเจน เราไปท่องสากลกันดีกว่า
ใช่ค่ะ แต่สากลไม่มีวันตายหรอก ไปไป
ไปท่องสากลดีกว่า เพราะว่าเพลงสากลไม่มีวันตาย
พี่แคทคะ แล้วเพลงสากลมีวันตายไหมคะ
ตายสิไมเคิลแจ็คสันไง ลินดา ไมเคิลแจ็คสันไง ที่ตายอ่ะนี่มันดึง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 อะไรนี่แหละลินดาได้ยินไหมไอ้ไมเคิลแจ็คสันที่มันเต้นดึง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 อย่างเงี้ยนั่นแหละก็ตายแล้วเหมือนกัน เชื่อสากลก็ตายได้ใช่ไหม
เมลิซ่าเธอทำอะไรอ่ะ
ฉันทำเหมือนเธอนั่นแหละ
แต่ฉันเซลฟี่นะ
ฉันก็ทำเหมือนเธอนั่นแหละ
ถ้างั้นเรามาเซลฟี่ด้วยกันไหม หรือว่าเล่น TikTok ดี เอาไหมเอาไหม
เออดีดีดี
เออเดี๋ยวฉันเลือกเพลงให้
ทำอะไรกันเหรอน้องๆ หนูก็เซลฟี่อยู่นะคะ
หนูเล่น TikTok อยู่ค่ะพี่พิมพ์
ฮะทั้งเซลฟี่ทั้งเล่น TikTok เป็นเด็กอยู่นะ เล่นโทรศัพท์เยอะไม่ได้ห้ามติดโทรศัพท์ด้วยรู้ไหม เอาล่ะ เดี๋ยวพี่ไปช่วยแม่ทำงานก่อนนะ
เป็นเด็กติดโทรศัพท์ไม่ดีเนาะ
เออ ใช่ใช่ฉันเชื่อพี่พิมพ์
พี่แคท
ว่ามาเลยจ้ะแม่ตุ๊ก
เครียดเนี่ย ลูกอ่ะ ลูกพี่อ่ะ น้องฟ้าใสกับน้องเมย์อ่ะ ติดโทรศัพท์มากทำไงดีอ่ะ ไม่เหมือนน้องพิมพ์เลยดูสิขยันก็ขยัน ช่วยงานแม่เด็กดีไม่เล่นโทรศัพท์ไม่ติดโทรศัพท์เลยอ่ะ พี่เครียดเครียด
เด็กติดโทรศัพท์ไม่ดีนะคะแม่ตุ๊ก
ก็ใช่ไงก็รู้แล้วมันไม่ดีทำยังไงดีล่ะ เด็กอะพูดไม่ได้เลย พูดสะบัดหน้าพูดสะบัดหน้า ไม่สนใจแม่เลยอะ
ไม่เหมือนน้องพิมพ์นะน้องพิมพ์ดีนะ ช่วยงานแม่ดูแลแม่ทุกอย่าง โทรศัพท์ก็ไม่ติด
เออ พี่พิมพ์ไม่ติดโทรศัพท์จริงๆเลยอะ ช่วยค่ะแม่ด้วยแม่สิ
ไปไปไป โอ้ยกระชุนตัว
น้องพิมพ์ไม่ติดโทรศัพท์เลย
ใช่
น้องพิมพ์ไม่เล่นเกมเลย ไปสิ น้องพิมพ์เด็กดีมากเลย ไม่ติดโทรศัพท์
อือหือฝาลูกขวาขวาขวา
เบรก
เบรกทำไมลูกแม่กำลังฟินเลย
โอ้ย จิสลบ จิสลบ
นี่เมย์เธอชอบสีอะไร
สีชมพูค่ะ
นี่ เธอชอบสีอะไรล่ะ
สีชมพูค่ะ
เอ้า แล้วไม่ชอบสีแดงเหรอ
ไม่ชอบค่ะ
แล้วเธอล่ะ
ไม่ชอบเลย
ฮะ กะจะยกชุดสีแดงแบบนี้ให้
เอา ยกก็เอานะ ยกก็เอา
หนูก็
สายไปแล้วจ้ะ
ก็เธอไม่ยอมชอบสีแดงไงเนี่ย
เธอก็ไม่ชอบสีแดง
อดได้เลย อดได้เลยเนี่ย
พี่พิมพ์ทำไมวันนี้มาสายจัง
ก็รอเด็กใหม่สองคนเนี้ย
อย่ามาว่าเราสิ
เราไม่ได้มาสายนะเนี่ย เอาไงกันเนี่ย พี่พิมพ์
ก็ ตื่นสายนิดนึงอะ
สวัสดีครับน้องๆ มาทำอะไรกันครับเนี่ย
มาถ่ายละครค่ะ
แต่พี่นัดบ่ายทำไมมากันแต่เช้า
เธอนี่กี่โมงแล้วเนี่ย
อ๋อ เที่ยงครึ่ง
เดี๋ยว เพิ่งเที่ยงครึ่งเอง แล้วเรากลับบ้านกันก่อนไหมเหลืออีกตั้งครึ่งชั่วโมงแน่เราจะได้ไม่มาสายกันด้วย
ความคิดดีมากเลยค่ะ
ดีมากเลยค่ะพี่
ไปกลับบ้านกันเถอะเดี๋ยวค่อยมาใหม่
อีกตั้งครึ่งชั่วโมงแน่
อาจเจอกันนะ
บ๊ายบาย
เที่ยงครึ่ง ไอ้เหี้ยเฮ้ยเหลืออีกแค่ครึ่งชั่วโมง เอาไปไหนกัน
กลับบ้านค่ะ
ชิบหายแล้วกูจะทันไหมวะเนี่ย
เนี่ยกระเป๋าไมเคิลคอป ใบตั้งหลายหมื่นแน่ไม่อยากได้หรอกพอดีม้า F มาให้ เนี่ยโทรศัพท์ก็เพิ่งถอยมาใหม่ เครื่องตั้ง25,000แน่ก็ไม่อยากได้หรอกพอดีป้า F มาให้
หรอ อุ๊ย Dad โทรมา ฮัลโหลค่ะ Dad ฮะ ว่าไงนะ iPhone มาแล้วเหรอ หนูอยากสั่งเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องอะค่ะ พอดีว่าจะเอาอีกเครื่องหนึ่งเอาไว้สั่งกับข้าว ไม่อยากจะใช้ร่วมกันนะคะ แค่นี้แหละค่ะ Dad รักนะจุ๊บจุ๊บ
อุ๊ย Dad โทรมา ฮัลโหลค่ะ Dad ฮะ อะไรนะ กุชชี่เหรอ ไม่อะค่ะ ไม่อยากได้ ฮะ อะไรนะชาแนลเหรอ ไม่อะค่ะ หนูก็ไม่อยากได้อะค่ะ งั้นหนูขอเป็นหลุยนะคะ ถูกดี แค่นี้นะคะ Dad บ๊ายบายค่ะ
วิกกี้ขนมที่วิกกี้ฝากพี่ไว้อะพี่เอามาให้แล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
เอ้า วิกกี้ เอามาทำอะไรเหรอ
เอามาขายรายได้เสริมอ่ะ
อันละเท่าไหร่อ่ะ
อะไร20 บาท
อุ๊ย แพงจัง ใครจะไปซื้อปกติอ่ะ กินอันละ10 บาทเอง
แล้วนี่ล่ะ ขวดละเท่าไหร่อ่ะ
ขวดละ7 บาทเอง
ว้าย เคยกินแค่ขวดละ5 บาทเอง
แพง
อ่ะ ฉันให้ เอาไหม
ให้ฟรีเหรอ ขอบใจจ้ะ
เอาไปชิมไหมฟรีนะ
อุ๊ย น่ากินมากเลย ขอบใจจ้า
นี่น้องเขาขายหารายได้พิเศษนะยะ อ่ะ เนี่ย เห็นในตู้เนี่ยใบทวงหนี้บัตรเครดิตอ่ะ ของพวกเธอไม่ใช่หรือ แหม ตาย เห็นคุยรวยกันนักกันหนาเธอ ป่ะวิกกี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จ่ายเองค่าขนมไปโรงเรียนอ่ะพี่ให้800
เธอ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ เออว่าแต่อันเนี้ยเธอกินไหมอ่ะ
ทำไมหรอ
ฉันขอเอาไปกินวันอาทิตย์ได้ไหมอ่ะ ช่วงนี้ save อ่ะ ขอบใจนะ
ช่วงนี้กูก็ต้อง save เหมือนกันเปล่าวะ
เฮ้ยดีใจจังเลยได้กินเค้กวันเกิดของพี่เบสด้วย
เราไม่ชอบอ่ะ
แล้วใครเป็นคนซื้อล่ะ
ก็ขอสะพายไง ก็กินไม่ได้หรอกนะ ยังไงก็ต้องกิน
ก็พี่ไม่ชอบช็อกโกแลตนี่
อ้าวเด็กๆครับ วันนี้วันเกิดพี่ ยังไงก็ลองกินเค้กกันดูนะครับ เริ่มจากคนแรกก่อนเลย ใครดีนะเดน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  แงว อร่อยไหมครับน้องเมย์
อร่อยค่ะ
คนต่อไปใครดีนะ คำใหญ่ๆ เหมาะกับตัวดี อ่ะ อ้ำอร่อยไหมครับน้องเจน คนต่อไป อ้าวไม่ให้กินอ่ะ อ้ำอร่อยไหมครับฟ้าใส
อร่อยค่ะ
ฟินไปเลย คนสุดท้ายสวยที่สุด อ่ะ
หนูไม่ชอบค่ะ
น้องพิมพ์กินเถอะนะ
ไม่เอาค่ะ
พี่เบสเกิดพ.ศ.อะไรคะ
พี่ล่ะครับพี่เกิดพ.ศ. 2535ครับ
พี่เบสคะพี่เบสเกิดจังหวัดอะไรคะ
ครับ พี่เกิดกรุงเทพครับ พี่อ่ะมีพี่น้องทั้งหมดอ่ะ2 คน มีพี่อ่ะเป็นคนเล็กพี่สาวพี่อ่ะทำธุรกิจแล้วนะอยากรู้หรือเปล่าครับว่าทำอะไร
อยากรู้ค่ะ
ตอนเนี้ยเปิดชาบู
ชาบูเลยเหรอคะ
ใช่ครับยังไงอ่ะอยากกินอ่ะ ก็ไปได้นะครับ
ค่ะ
แล้วเราอ่ะครับมีพี่น้องทั้งหมดกี่คนนะครับ
2 คนค่ะ
พี่อยู่ไหนอะครับ
พี่อยู่เมืองนอกค่ะ
แสดงว่าไปเรียนเมืองนอกแน่เลย
ใช่ค่ะ
ว้าวแล้วน้องฟ้าใสล่ะครับ
หนูกับมีพี่แล้วค่ะแต่สุดท้ายพี่ก็ตาย
เสียใจด้วยครับ
ใช่ค่ะก็อยากมีพี่อยู่เหมือนกันค่ะจะได้มีเพื่อนเล่น
อ้าวน้องพิมพ์แล้วน้องพิมพ์ล่ะครับมีพี่น้องกี่คน
แม่เมย์ค่ะอย่ามาแย่งหนูกินค่ะ
ไม่บอกว่าไม่ชอบกินช็อกโกแลตไง
พี่เสร็จหรือยังเนี่ยพวกหนูรอนานแล้วนะ
เธอเป็นแค่เอ็กต้านะลินดานี่เขาเป็นนักแสดงอันดับหนึ่งยังไงอะเธอก็ต้องรอแล้วก็แคร์เขา
ก็อีแค่บทนักโทษอ่ะ
นี่ จมูก ตรงคิ้วเนี่ยคิ้ว
พอไหมคะคุณ
ตรงคางหน่อยแล้วกัน
ตรงไหนอีกคะ
เนี่ยแก้มเนี่ย นั่นแหละ
มีอะไรกันน่ะ
เนี่ยก็พี่เขาเนี่ยแต่งตัวไม่เสร็จสักทีพวกเราก็รอถ่ายไม่ได้ถ่ายสักทีเนี่ย
เอ้าใจเย็นๆเดี๋ยวพี่จัดการเอง
อะไรเนี่ยเป็นแค่เอ็กต้าอย่าบ่นให้มากได้ปะกองไหนกองนั้นก็บ่นอยู่อย่างเงี้ย เป็นไรมากปะ แค่นี้รอไม่ได้เหรอ
พี่แคท ขอคุยอะไรด้วยหน่อยค่ะ
ค่ะ น้องเบส น้องเบสขาคุณเบส
คุณผู้จัดการส่วนตัวผมยังไงเนี่ยครับ ไม่คิดจะดูแลกันเลย
ขอโทษ
เนี่ยผมก็ใส่กุญแจมือพร้อมถ่ายเนี่ย
โอ๊ยขอโทษค่ะ
ทำไมทำอย่างเงี้ยครับ ถ้ารู้อย่างเงี้ยผมไม่จ้างคุณแล้วนะครับคราวหน้า
ไม่จ้างเหรอคะ
ไม่จ้างครับ มีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ คุณเลอาค่ะขอคุยด้วยสักครู่นะคะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยวันนี้ไฟก็จัดสวยนะคะเนี่ย
ขนาดชุดก็สวยด้วยค่ะ
ค่ะ อ่วมหรือยังคะ
อ่วมแล้วค่ะ
อุ๊ยน้องเบส น้องเบสเป็นอะไรคะ
พี่แคทครับ กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ นะครับนะพี่นะ ผมขอร้องอะครับ พี่กลับมาเดี๋ยวผมขึ้นเงินเดือนให้10 เท่าเลยพี่นะผมขอร้อง นะครับ เนาะ
เจน ถ้าเล่นเป็นตัวอะไรหรอ
เป็นลูกฝรั่งไง
ฝรั่งคีเหรอ
แม่นแล้ว
อ๋อลูกแม่มะลิไง ส่วนฉันคู่หูดูโออีจวงกับอีบุ้ง
แต่ฉันตื่นเต้นมากเลยฉันไม่รู้จะเล่นฉากได้ไหม
ต้องได้สิ สู้ๆนะ
สวัสดีค่ะเด็กๆพี่กิ๊กนะคะพี่กิ๊กเป็นผู้กำกับตลกหกแก๊กค่ะ เงียบทำไมอะลูกสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
น่ารักมากเลยอะ หนูชื่ออะไรคะลูก
เมลิต้าค่ะ
ร้องไห้ได้ไหมคะร้องไห้สิ
ได้ค่ะ
ร้องไห้สิ รถค่ะเก่งมากไหนเด็กๆหัวเราะสิลูกหัวเราะหัวเราะเลยค่ะหัวเราะ โอ้ยเก่งมากโอ้ภูมิใจอ่ะโอ้ยเก่ง เด็กๆทำอะไรได้อีกเต้นสิคะเต้นย่อค่ะย่อค่ะ ปามปามโอ้ยตายแล้วเก่งอ่ะโอ้โหเก่งอ่ะเก่งมากเลยค่ะลูกพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
เอา leader มาค่ะพร้อมค่ะ โอเคค่ะพร้อมนะคะเดี๋ยวพี่จะไปรอดูนะ รถมา ภูมิใจค่ะ
เฮ้ยมันพูดกับจริงเหรอ
ก็คงใช่เนี่ย
ติ๊งตองเนอะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวตกงาน
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เตรียมตัวเข้าฉากนะ
ค่ะ อ้าวพี่เป็นใครคะ
พี่เป็นผู้กำกับจ้ะ
เมื่อกี้ใครวะ เมื่อกี้ใครอ่ะใครวะนั่นดิ
เมื่อกี้ใส่
ใครวะมันไม่คุ้นนะ
ยังบอกอยู่เลย แกเมื่อกี้เขาบอกว่าคนสีชมพูที่เพิ่งเดินไปอะที่ใส่เสื้อสีชมพูอะเขาบอกว่าเขาเป็นผู้กำกับแล้วเนี่ยเขามาบอกอีกคนว่าเป็นผู้กำกับใครเป็นผู้กำกับกันแน่วะ
ต้องมีใครโกหกแน่นอนเลย
ใช่ใช่
เนียนใช่นะมึงอีผู้กำกับ
มึงนั่นแหละ costume
ไปเสิร์ฟน้ำเลยสวัสดิการ กูใฝ่ฝันอยากจะเป็นผู้กำกับนี่หว่า เป็นผู้กำกับไม่ได้ก็เป็นเมียผู้กำกับซะเลย